การทำข้าวหน้าไก่เนี่ยมันง่ายมาก แต่คุณต้องใจเย็น แล้วก็ต้องมีสติ <laughs> เราจะทำพร้อมกันเลย2อย่างนะคะ ถ้าคุณไม่แน่จริง คุณอย่าทำ2เตาพร้อมกันนะคะ ต้องแน่จริงก่อนนะคะ เอาบางคนคือแบบว่ามั่นใจในฝีมือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งก็คือหนึ่งในนั้นก็คือฉันเองค่ะ วิธีการทำให้เมนูทุกเมนูอร่อยนะคะ ก็คือชมตัวเองไปเรื่อยๆ เฮ้ยดูดี เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย ขอชิมก่อน แค่ จืดมาก จืดมาก ฮัลโหล วันนี้เอมิกาเข้าครัวเราจะทำข้าวหน้าไก่กันค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ย ยาก จริงๆมันง่ายมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะ มีดังต่อไปนี้ อันดับแรกนะคะก็จะเอาไก่มาหั่นนะคะ แล้วก็ส่วนที่มี่ใช้ในวันนี้นะคะ ของไก่เนี่ยมี่ก็จะเลือกสันในนะคะ แล้วก็จะมีสะโพกด้วยเอามาผสมกัน หลายๆคนอาจจะกินแบบสะโพก เพราะว่ามันจะมีความมันใช่ไหม แต่อีฉันอะเอาจริงๆเป็นคนชอบสันใน ก็เอามาผสมผสมหน่อย ก็หั่นประมาณแบบลูกเต๋าเนาะ อย่าแบบเล็กมาก เพราะว่าพอไปโดนความร้อนเราไปทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะหดอีกนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาหมักไก่ไว้ก่อนนะคะ เราเริ่มต้นด้วยซีอิ๊วนะคะ
ซีอิ๊วอะไรฮะ
ซีอิ๊วดำค่ะ
ขาว
ซีอิ๊วขาวค่ะ <laughs> ก็มันเป็นสีดำอะ
เออเนอะ
ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ สักแบบ โจ๊กนึงนี่นะคะ
จะสังเกตได้ว่าเอมี่จะไม่เคยบอกปริมาณว่าใส่1ช้อนชาไม่เคยบอก
ก็บอกแล้วว่าถ้าเอมี่ทำได้คุณก็ทำได้ คุณก็กะกะเอาซอสปรุงรสนะคะ นะ แล้วก็เพิ่มความนุ่มให้กับไก่เราก็จะใช้นี่
อะไรนะ
น้ำมันงา
ถ้าน้ำมันงาไม่มีอ่ะ
ก็ไปซื้อ <laughs> นะ สัก2ช้อนชา ต่อด้วยน้ำตาล 2ช้อน ชา ต่อด้วย แป้งข้าวโพดนะคะ ให้เพิ่มความนุ่มของไก่นะคะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็มีพริกไทยขาวซะหน่อย ใส่เยอะๆเลย แล้วเราก็คลุกไปค่ะ เห็นไหมมันไม่สามารถบอกได้ว่าประมาณเท่าไหร่ ก็คุณใช้ไก่เท่าไหร่คุณก็ต้องดูว่าคุณจะใส่ประมาณขนาดไหน เข้าใจไหม เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราหมักแล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนระหว่างนี้นะคะเราก็จะมาหั่นเห็ดเอยพริกชี้ฟ้านะคะและเดี๋ยวเราจะหั่นกุนเชียงแล้วก็เอากุนเชียงไปทอดก่อนนะคะระหว่างนี้เราก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะมี่ก็จะหั่นเห็ดนะคะ ซึ่งบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะคะ แต่มี่ใส่นะคะซึ่งเห็ดเนี่ยวันนี้มี่เลือกเห็ดแชมปิญองเพราะว่าชอบกินมากนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะใส่เห็ดฟางก็ได้เห็ดหอมมี่ก็เห็นคนเขาก็ใส่กันนะก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะเห็ดหอมก็จะมีความแบบ กลิ่นเห็ดหอมอะเนาะ ก็อร่อยดีนะ แต่วันนี้นะคะเป็นเห็ดแชมปิญอง ต่อด้วยการหั่นพริกชี้ฟ้านะคะเพื่อที่จะเป็นแบบว่าเครื่องเคียง โอ้ยเป็นพริกที่หั่นเหนื่อยมากโอเค ต่อไปหั่นกุนเชียง เอ๊ะกุนเชียงหั่นแบบเฉียงเนาะ อย่างนี้เหรอหรืออย่างนี้เฉียงดีกว่านะสวยกว่าเนาะ โอเค จุดเตาแก๊สค่ะเราจะทำพร้อมกันเลย2อย่างนะคะก็คือทอดกุนเชียงไปด้วย นะเพราะว่าใช้เวลานิดนึงเพื่อที่จะให้นางกรอบ เราก็ทิ้งไปไม่ต้องไฟแรงมากถ้าคุณไม่แน่จริงคุณอย่าทำ2เตาพร้อมกันนะคะ ต้องแน่จริงก่อนนะคะ ใช้น้ำมัน นิดหน่อยพอ
เป็นน้ำมันอะไรคะ
olive oil หรือใช้น้ำมันรำข้าวก็ได้ บ้านนี้เขาจะกระแดะนิดนึง แต่อย่าใส่เยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวแบบ น้ำมันจากไก่เนี่ย ก็จะออกมาอีกเยอะเกิน อันนี้แค่แบบนิดหน่อยนะคะ โอเคเราก็จะเอาไก่เราไปค่ะ
อ่ะ
ไก่ที่เราหมักนะคะ ไปจ้ะ โอ้ยแต่ละ หนักมากโอ้โห
อันนี้ทำกินกันกี่คนวะเนี่ย
ไม่หรอกเวลามี่ทำนะส่วนใหญ่ไม่เคยทำเพื่อกินหนึ่งมื้อนะเพราะว่าพี่ซีกินกลางวันเสร็จปุ๊บนางก็ออกไปทำงาน พอกลับมานางก็ตักตักตักก็คือทำไว้ ทิ้งไว้ได้กินได้ อันนี้นะคะเราก็จะผัดให้แบบว่า ไก่เขาแบบตึงๆหน่อย การทำข้าวหน้าไก่เนี่ยมันง่ายมากแต่คุณต้องใจเย็น แล้วก็ต้องมีสติ พอเขาเริ่มตึงๆแล้วนะคะมี่ก็จะใส่กระเทียมนะคะซึ่งบางคนก็ชอบว่าฉันใส่ทำไมเพราะฉันจะใส่อะ สูตรของฉัน บ้านของฉันกระทะก็ของฉัน เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนกุนเชียงก็อย่าลืมเขา เอาล่ะไก่นะคะก็ได้ที่ เติมน้ำลงไปค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ พอมันเดือดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะใส่เห็ดลงไปจ้ะ โอ้ยเห็ดดูดีมากวิธีการทำให้เมนูทุกเมนูอร่อยนะคะก็คือชมตัวเองไปเรื่อยๆเฮ้ยดูดีเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแม่งจะดีมาก ดิฉันนะคะก็จะเติมสีสันให้กับนางด้วยซีอิ๊วดำ ดูสิคะ เริ่มแล้วนะคะ และเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเริ่มใส่ แป้งข้าวโพดนะคะก็เอาแป้งข้าวโพดเนี่ยไปละลายกับน้ำ แล้วก็ คนๆแล้วเดี๋ยวเราจะเทลงไปนะคะเทแล้วนะ ก็ดูความเหนียวว่าอยากได้ความข้นแค่ไหน บางคนชอบข้นๆใช่ไหมบางทีก็อาจจะไม่ได้ข้นมาก เนี่ย เทไปเถอะ ข้าวหน้าไก่มันก็ต้องข้นๆเหนียวๆแต่แค่ว่าเราต้องคอยแบบว่าเคี่ยวอยู่ตลอดเวลา ใช้เวลานิดนึงกว่ามันจะเหนียว ขอชิมก่อน แค่ จืดมากจืดมากไปจ้ะ คุณแม่สอนว่า เวลาทำอาหารนะคะเราต้องคอยชิมตลอด จืดมาก เอาบางคนคือแบบว่ามั่นใจในฝีมือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรอไหมซึ่งก็คือหนึ่งในนั้นก็คือฉันเองค่ะ ปรากฏว่าเป็นไงเค็มเป็นไงสามีด่าจ้ะ เราจะมาชิมครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
จะไม่ให้โอกาสแล้วนะคะ
ค่ะ ไอ้ไก่ต้มเค็มหรือเปล่าไอ้มี่
ไม่ใช่คือข้าวหน้าไก่เราต้องเผื่อ ให้มันความเข้มข้นมันต้องเยอะหน่อยเพราะว่าเราต้องไปกินกับข้าวเข้าไหม ใช่ไหมคะคุณ มา พอแล้วเหอะป่ะ เด เสร็จแล้วค่ะข้าวหน้าไก่นะคะถ้ามี่ทำได้คุณก็ทำได้บอกแล้วค่ะอร่อยด้วยค่ะ